ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้นะคะ แอดได้ตัวเลขแนวทางนะคะจากอาจารย์สองนะคะแอดกับเฝ้ามาลงให้ท่านผู้ชมแต่เช้านะคะเพราะว่าแอดอยากให้ท่านผู้ชมได้นำไปเหตุการณ์บ้าน ได้นำไปเปรียบเทียบกับของอาจารย์อื่นเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองนะคะ กับผาดมา ผาดมาสองงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองผ่านมาสองงวดแล้วถ้าผ่านมาสองงวดแอดว่ามือ มือนี้ตอนแรกต้องเข่านะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าเป็นชุดแก้มือนะคะ เที่ยวนี้เป็นชุดแก้มือนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขก็บ่หลายตัวคือเก่าค่ะ บนสามชุดล่างสามชุดคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สองอาจารย์สองกับอาจารย์หนึ่งสิเป็นอาจารย์ที่ตัวเลขบ่หลายนะคะก็สิมีตัววิ่งตัวเจาะ นะคะทั้งบนทั้งล่าง เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะก็ขอให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะสำหรับผู้มาใหม่นะคะเนาะจะบ่ได้พลาดข่าวสารตัวเลขใหม่ๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของ อาจารย์สองมือนี้นะคะ แอดกะ สิลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรับรู้นำกันเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งพร้อมกันกับท่านผู้ชมว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองสิมีตัวใดนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สองนะคะ บนนะคะท่านผู้ชมคะ บนอาจารย์ให้วิ่งที่หกนะคะ บนวิ่งที่หกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บนวิ่งหกนะคะ บนวิ่งหก วิ่งหกเลขสามตัวมีเก้าหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกห้า หกแปด <coughs> อาจารย์เน้น เก้าหกหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมขา แล้วก็หกห้า นี่คือตัวเน้นของอาจารย์ เป็นโมเน้นเท่ากับเอาคือเก่าค่ะท่านผู้ชมของหกแปดราคามัน มาเท่ากับบ่บ่บ่ รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะส่วนล่างค่ะท่านผู้ชมขาล่าง ล่างอาจารย์ให้วิ่งที่สองนะคะ ตัวเน้นของอาจารย์คือ สองหนึ่ง สองเก้า ตัวร่องคือสองศูนย์ เที่ยวก้อนก็ออกตัวร่องสิละ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ตัวเน้นของอาจารย์คือสองหนึ่งกับสองเก้านะคะ ตัวร่องคือสองศูนย์ ค่ะท่านผู้ชมคะขอทบทวนตัวเลขของอาจารย์จักหน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <coughs> ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ บนอาจารย์ให้วิ่งที่หกนะคะ หกก็จะมีเก้า หกหนึ่ง เน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ หกหนึ่งเน้น หกห้าเน้น หกแปดเบานะคะ ส่วนล่างอาจารย์ให้วิ่งที่สองนะคะ สองมีสองหนึ่งนะคะชุดเจาะคือสองหนึ่งสองเก้าอันนี้คือตัวเน้นด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะที่ วงเล็บแล้วก็ขีดเส้นใต้คือตัวเน้น ส่วนสองศูนย์รอง บ่ว่าสิเป็นตัวเน้นตัวรองราคามันก็มาออกตัวรองใดนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ สองนะคะท่านผู้ชมค่ะประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้านะคะวันจันทร์เอกเขียนใส่ไว้ก่อน ประจำงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะคะท่านผู้ชมค่ะยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางที่บ่หลายที่บ่เปลืองงบถ้าผู้ใดบ่มั่นใจก็รูดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อรูดที่หกบน สองล่างนะคะอันนี้วิ่งรูดได้เลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองเดี๋ยวมึงก่อนว่าตรงกับของอาจารย์หนึ่งบ่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่แอดเอามาใส่กันให้มึงเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบระหว่างอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สอง อาจารย์หนึ่ง ของอาจารย์หนึ่งรูดเก้า ล่องหกแต่อาจารย์หนึ่งช่วงนี้เข้ามาตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์หนึ่งเข้ามาตลอด ตัวเลขแนวทาง ถามว่าเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีตัวกันคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์ อาจารย์หนึ่ง ให้ตัวกัน หกแปด อันนี้ก็หกแปดคือกัน นี่นะคะ นี่คือความ ความซ้ำกันความเหมือนกันนะคะ นอกนั้นก็ไม่เหมือนกันนะคะค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของ อาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองที่ชนกันก็คือหกแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวอื่น เดี๋ยวแอดจะ ไปเมืองตรงที่ ตอนสอนสรุปดีกว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองตอนนี้ที่ชนกันคือหกแปดนะคะ หกแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีหกแปดนะคะตามที่เห็นตอนนี้นะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางกับอาจารย์อื่นเดี๋ยวแอดจะไปเปรียบเทียบตอนสรุปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองนะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองของอาจารย์สองก็มีตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่ขอให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอไปเป็น เอ่อเคสการบ้านไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยลาวพัฒนาเย็นนี้ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ